มาดูนะไททัน 2.5 นะ VG นะคันนี้เน้นใช้งานนะครับ ลูกค้าไม่เอาควันนะ เรามาดูกันนะ remap พร้อม dyno test นะครับ มาดูควันนะ ลูกค้าไม่เอาเบิ้ลตัดนะคันนี้ นี่นะครับแรงม้านะ ก่อนจูนอยู่ที่ 163 นะ แรงบิด 375 นะ อันนี้นะ หลังจูนขึ้นมา 229 นะ แรงบิดอยู่ที่ 537 นะ สังเกตได้ชัดเจนนะ ก่อนจูนจะมีอาการรอรอบนะ เส้นสีน้ำเงินนะ หลังจูนขึ้นมาชัดเจนนะ ต้นกลางปลายนะ มาครบนะ เห็นผลชัดเจนนะ มีแรงม้าให้ลูกค้าดูชัดเจนนะ ขอบคุณมากนะที่รับชม